สวัสดีค่ะโค้ชวีณานะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่น่าถูกใจของแฟนคลับโค้ชวีณาหลายๆคนนะคะ คลิปนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของผมขาวกับการย้อมผมนะคะ เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะ เชื่อว่าหลายๆคนที่ดูก็อาจจะครั้งหนึ่งในชีวิตเคยคิดที่จะไปทำสีผมมาบ้างนะคะ อาจจะมีบางคนที่ยังไม่ต้องถึงวัยที่จะย้อมผมกับบางคนที่โค้ชเชื่อว่าก็น่าจะเป็นกลุ่มใหญ่ทีเดียวนะกับแฟนคลับของโค้ชนะคะ ที่น่าจะต้องใช้บริการเรื่องของการย้อมผมแล้วนะคะ ก็เชื่อว่าหลายคนคงมีคำถามเนาะว่าในเรื่องของ เวลาที่เราเจอผมขาวเส้นแรกอาจจะใจไม่ดี เออแม่เจ้าฉันมีแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะคำถามต่อไปคือฉันจะทำไงกับมันนะคะตอนนี้ก็จะมีหลายคนที่ด้วยอารมณ์ตกใจนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือโค้ชเชื่อว่าน่าจะ เกินครึ่งหนึ่งของพวกเราที่ไปถึงปึ้งปุ๊บพยายามที่จะย้อมผมนะคะ แล้วสีที่เลือกก็แน่นอนนะคะ คือสีดำนะ ซึ่งในแง่ของการย้อมผมเพื่อปิดผมขาวเนี่ยค่ะโค้ชจะบอกว่าสีที่โค้ชไม่แนะนำก็คือสีดำนะคะ เหตุผลเพราะว่าอะไรพวกเราลองคิดดูเวลาที่ วัยของเราสมัยก่อนที่เราเป็นเด็กค่ะ เราก็จะแบบหน้าตาใสกุ้งกิ้งผมดำอะไรต่ออะไรใช่ไหมคะ อันนี้เวลาที่อายุเพิ่มขึ้นนะคะ ความเปลี่ยนแปลงของผิวโค้ชว่าหลายๆคนก็รับรู้ได้ว่าเอ๊ะมันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง มันเริ่มมีเม็ดสีมีนู่นนี่นั่นเข้ามา ผมเราเริ่มรู้สึกมันเริ่มร่วงบ้างนู่นนี่นั่นเริ่มมีผมขาวแซมขึ้นมานะคะ ฉะนั้นการเปลี่ยนจริงๆมันไม่ได้เปลี่ยนที่แค่สีผมนะคะ การเปลี่ยน มันลงไปทั้งร่างค่ะนะคะ หลายคนจะโอ้แม่เจ้าเพนเหลือเกินนะคะ มันเป็นเรื่องของธรรมชาตินะคะ แต่ตอนนี้ทำยังไงให้เราปรับตัวให้เข้ากับวัยที่มันเปลี่ยน เพราะว่ามันน่าจะเป็น ทางออกที่ดีกว่านะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาแนะนำสำหรับเอากลุ่มแรกก่อนละกันนะ ว่าใครที่อยากจะ ปิดผมขาวแล้วควรจะใช้ย้อมผมเนี่ยควรจะย้อมผมสีอะไรดีนะคะ ก็อย่างที่บอกสีที่ไม่แนะนำคือสีดำนะคะ เหตุผลด้วยการที่เราย้อมผมดำนะคะ แต่ทุกอย่างในร่างเรามันไปตามวัย ฉะนั้นเนี่ยผมมันก็จะดูลอยนะคะ เราเคยเห็นไหมบางคน โค้ชเชื่อว่าหลายคนเวลาที่เราเห็น ใครสักคนเดินมาเดินผ่านมาก็จะเห็นบอก เอ๊ะดูมันแบบ ผมเธอแบบว่าฉันว่ามันดูลอยไปนะอะไรอะไรลักษณะแบบนี้นะคะ มันก็จะเกิดมาจากอารมณ์ลักษณะแบบนี้เอง แต่ว่าด้วยความที่พวกเราอาจจะผมขาวครั้งแรกจ้านะคะ หรือว่าจะเคยผมขาวมาแล้วไม่รู้ทำอย่างไรดี ก็อาจจะเป็นลักษณะแบบนี้ไปนะคะ ทีนี้มาถึงคำถามว่าเวลาที่เราผมขาวนะคะ เราควรจะย้อมผมสีอะไรนะ สีผมเนี่ยจริงๆถ้าเกิดว่าใครที่เคยเรียนกับโค้ชนะคะ ใครที่มีโอกาสได้เทียบสีก็จะโชคดีมากนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นโทนร้อนนะคะ แน่นอนเราก็จะใช้เป็นสีน้ำตาลออกโทนแดง เพราะว่าสีแดงมันจะเป็นสีของสีร้อน สี earth tone นะคะ แต่ถ้าใครรู้สึกว่า อันนี้ถึงแม้จะไม่ได้เคยเรียนกับโค้ชนะคะลองสังเกตอย่างนี้เดี๋ยวโค้ชจะบอกโอ้ยฉันยังไม่ได้เรียนเลยทำยังไงดีเนี่ยง่ายมากไม่ต้องกังวลค่ะนะคะถ้าเราทาปากสีแดงสีส้มนะคะสีออกแบบเนี่ยแรงๆนะสดๆขึ้นเนี่ยเราน่าจะเป็นคนที่เป็นออกไปในโทนร้อนนะคะแต่ถ้าเกิดเราเนี่ยเมื่อไหร่ชมพูวิ้งวังนะคะม่วงฟ้านะคะแล้วก็เป็นคนที่ ใส่สีหวานๆขึ้นเหลือเกินนะคะแนวโน้มเราอาจจะเป็นเย็นนะคะก็ลองดูหรืออีกอันนึงคือเวลาที่เราใส่เครื่องประดับอย่างเช่นถ้าเราใส่ทองขึ้นนะคะ รู้สึกแบบอุ้ยเวลาใส่ทองทีไรไม่ใช่ทองราคาขึ้นนะคะทองขึ้นนะคะเราก็อาจจะเป็นคนโทนร้อนก็ได้แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเรา ใส่มุกนะใส่มุกใส่ที่เป็นเมทัลขาวๆขึ้นเราอาจจะเป็นโทนเย็นใส่เพชรอะไรอย่างเงี้ย ดูมี value นะขึ้นมาเลยนะคะก็ลองดูนี่ถ้าเกิดเป็นโทนร้อนทำสีผมไกด์สีเป็นน้ำตาลแดงบอก ช่างทำผมสีโคกไม่ค่อยพลาดเพราะอะไรน้ำตาลโคกมันเป็นน้ำตาลแดงนะคะมันจะเป็นออกโทนร้อนแล้วก็บ้านเราส่วนใหญ่ก็จะเป็น เขาเรียกอะไรเป็นคนในโซนร้อนแล้วก็มีหลายคนที่เป็นโทนร้อนแต่ไม่ได้ทุกคนที่เป็นโทนร้อนนะคะ ส่วนใครที่เป็นโทนเย็นนะคะสาวหวานกุ้งกิ้งอะไรเงี้ยชมพูนู่นนี่นั่นว่าไป ก็อาจจะลองน้ำตาลเป็นโทนม่วงนะคะม่วงเป็นสีเย็นนะคะก็จะออกมาอีกลักษณะโทนหนึ่งไม่ใช่ไปย้อมผมสีม่วงนะน้ำตาลอมม่วงกับน้ำตาลอมแดงร้อนกับเย็นอะไรลักษณะแบบนี้นะคะ คิดว่าตรงนี้คงพอช่วยพวกเราในส่วนหนึ่งเนาะคำถามต่อไป ต้องย้อมไปถึงเมื่อไหร่ นี่เป็นคำถามที่ดีเหมือนกันนะคะ ก็ย้อมไปจนกระทั่งเราคิดคืออย่างนี้เมื่อไหร่ที่ผมดำกับผมขาวนะถ้าปริมาณผมดำยังมากกว่าผมขาวอย่างนี้แล้วกันง่ายๆเนาะก็อาจจะต้องย้อมไปช่วงหนึ่งแต่เมื่อไหร่ปริมาณผมขาวเริ่มมากกว่าผมดำเราเอาชนะมันไม่ไหวแล้วนะก็น่าจะแบบปาเข้าไปเลข5เลข6อะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะคะเราเคยได้ยินไหมผมดอกเลานะคะคนที่มีผมดอกเลาคือผมขาวอมเทาเทาอมอะไรอย่างเงี้ยทั้งหัวเลยเนี่ยสวยมากเลยนะคะคนที่เป็นผมสีดอกเลาเขาก็เห็นแล้วบอกโอ้โห สวยอะนะคะคือต้องบอกว่าเป็นรุ่นอาจจะเป็นรุ่นคุณป้าเราเป็นรุ่นพี่ของโค้ชนะ โอ้ยนะเป็นรุ่นป้าเราหรืออะไรอย่างเงี้ยนะรุ่นคุณป้าหรืออาจจะเป็นรุ่นคุณยายอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอท่านเริ่มมีสีผมสีดอกเลาเขาก็บอกว่าแบบดูดีอะผมสวยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับคำตอบนะคำตอบคือเมื่อไหร่ถ้าผมดำยังเยอะกว่าผมขาวก็ย้อมไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดเมื่อไหร่ผมขาวเยอะกว่าผมดำก็ทำใจซะแล้วก็เริ่ม รอมันชีวิตอาจจะดีขึ้นก็ได้นะคะก็คือปล่อยไปตามธรรมชาติมันก็จะออกมาลักษณะแบบนั้นเองนะคะ ตอนนี้ใครที่ย้อมผมต้องบอกไว้ก่อนว่าเวลาย้อมเนี่ยค่ะผมเรามันจะขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะโค้ชก็เป็นคนหนึ่งที่ผมยาวเร็วมากนะ โดยเฉลี่ยแล้วกันเนาะโดยเฉลี่ยก็ประมาณเดือนถึงเดือนครึ่งพอมันเริ่มยาวมามีแบบว่า อะไรอย่างเงี้ยนะคะความยาวประมาณเท่านี้ก็ควรที่จะเริ่มไปเติมโคนนะคะเติมก็จะเติมไปทั้งหัวแหละแต่หมายความว่าคือก็ต้องปิดโคนตรงนี้นะคะ ถ้าใครที่รู้สึกว่าเบื่อการที่ต้องแบบนี้ก็ลองเลือกเอาแล้วกันเนาะคือถ้าไม่ย้อมแล้วเรารู้สึกมันโอเคกับเราก็ go on นะชีวิตดำเนินต่อไปนะคะแต่ถ้าเกิดเรารู้สึกเรารับไม่ได้ในแง่ของการจะย้อมก็ย้อมลักษณะแบบนี้นะคะในแง่ของการย้อมผมเนี่ยก็มองว่าถ้าจะดีนะคะก็เราก็พึ่งพาช่างน่าจะดีกว่าเพราะว่าเวลาย้อมผมบางทีมันก็จะมีเรื่องความไม่เรียบร้อยอะไรต่ออะไรช่างเขาจะได้ช่วยเราแล้วก็ถ้าเราสามารถจะเลือกได้ก็แนะนำว่าน่าจะเลือกร้านที่ มืออาชีพเรื่องผมเขามีความเข้าใจเรื่องของสีนะคะเพราะว่าสีเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่บางครั้งสีข้างกล่องที่เราซื้อมากับสีที่เราย้อมลงไปสีที่เมื่อไหร่ที่มาโดนเคมีของอุณหภูมิเส้นผมของแต่ละคนออกมาสีก็ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยนะคะถ้าเราได้ช่างผมที่เข้าใจโค้ชเชื่อว่าตัวนี้ก็จะช่วยเราได้ค่อนข้างมากทีเดียวนะ โอเค ในเรื่องของสีในเรื่องของผมนะคะก็และในเรื่องของวัยมันก็จะมีส่วนแต่ในแง่ในตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครที่มีความรู้เรื่องของสีโค้ชเชื่อว่าชีวิตจะดีขึ้นในของการที่เราจะต้องปรับตัวนะคะสีของเราเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามช่วงวัยค่ะไม่มีเราไม่ได้อยู่สีเดียวตลอดชีวิตนะคะก็จะมีช่วงที่เราค่อยๆเฟดลงสีผิวเราเปลี่ยนสี ผมเราเปลี่ยนสีพิกเมนต์อะไรพวกนี้เราเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยสีที่เราจะมาแต่งตัวก็เปลี่ยนเหมือนกันฉะนั้นถ้าเกิดเราใส่แบบนี้ตลอดเวลากับทุกๆวัยมันมาถึงจุดหนึ่งของบางวัยมันก็จะดูลอยนี่เป็นเรื่องปกตินะคะก็ขออวยพรให้กับหลายคนที่กำลังจะคิดว่าเอ้ยฉันจะย้อมผมแล้วฉันจะเป็นสาวแล้วฉันจะเป็นหนุ่มแล้วนะคะก็ลองเลือกโทนสีให้ถูกต้องแล้วกันเนาะเวลาที่เราเลือกโทนใช่มันก็จะชีวิตจะดีๆนะคะใครที่มีคอมเมนต์นะคะชอบวิดีโอนี้ก็เขียนมาบ้างนะอย่าแบบแอบส่องอย่างเดียวนะคุณมีคนบอกว่าโอ้โหโค้ชวีณาชอบมากเลยวิดีโอแล้วกดไลค์ไหมไม่เขียนไหมไม่นะคะช่วยเขียนมาหน่อยนะเพราะว่า เหงานะ <laughs> อะไรอย่างนี้นะคะใครที่ชอบวิดีโอนี้ก็แชร์กันต่อเนาะแล้วก็ติดตามโค้ชได้ใน Facebook Fanpage นะคะ Line at YouTube นะคะ Channel แล้วก็ Instagram ที่ weena ImageCoach นะคะ weena สะกดด้วย WEENA เว้นวรรค Image แล้วก็ Coach ค่ะ แล้วเจอกันในคลิปหน้าขอให้ใครที่ย้อมผมออกมาได้ดั่งใจค่ะ บ๊ายบาย